วแต่ขี่นี่ตื่นยามมื้อเช้าโอ้ยน้องทรมานหลายเหลียวก็บ่ได้เห็นสายตาก็ฝ้าเป็นยางยุ่ยยุ่ยแนวมันเป็นต้อเนื้อเนาะเอ้ยเนาะเออหลังจาก
บ่ เออดีขึ้นบ่
หลังจากกินมากกล้องที่สี่นี่รู้สึกว่าต้อมันก็หดลงอยู่เออมันก็เริ่มสายตาก็เริ่มแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นอยู่ก็ว่ามันไข้อยู่รักษามาหลายหมอแล้วกินมาหลายยาแล้วก็บ่ดีบ่ได้เด้เอ้ยมีอันนี้ล่ะผมกินถือกอยู่ เออเนี่ยมันเป็นบุญวาสนาอะไรเนี่ยมาพ่อพี่นี่โอ้ย
เออ โอเค อ่าอาจารย์นี่นะ เอาสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเอ้ยโอ้ยพี่งามตาไปได้มาได้ดิครับ
โอ้ยจะมาเยี่ยมนี่ล่ะ
โอ้
เป็นจังไหนแน่สิมาถามข่าวข่าวกินดีคอนแทคแล้วเป็นจังไหนแน่ตั้งแต่เอ่ยเอามาให้
เอา มันกะไข้ได้เรื่อยๆดีขึ้นหลายเด้
บ่
แต่กี้นี่โอ้ยเนี่ยมื้อเช้าว่าได้ตื่นขึ้นเรื่อยเฮ้ยทรมานหลายขี้ตาเหนียวเกาะติดตาตาเป็นยางเป็นเมือกเป็นมัน
บ่
มองกับบ่ใครเห็นแต่พัดกินดีคอนแทคมาเดี๋ยวนี้น้องกินไปกล้องที่สี่เอ้ยรู้สึกว่าตามันแจ้งขึ้นแล้วต้อเนื้อที่อยู่ในตานี่แต่กี้มันได้เสียบเอาไว้ตาดำอยู่แล้วบัดนี้มันค่อยๆหดลงหดลงมันสิดีขึ้นแล้วเอ้ยเอ้าว่าได้เอ้ยมามื้อนี้
เออดีจังน่ะ กับ
ได้ติดรถมาบ่ล่ะ
ผ่านมาผ่านมาก็เลยสิแวะมาเยี่ยมนี่แหละบ่ได้เตรียมมา
บ่พูดถึงยาแม่ดีเขาเนี่ยเอาบ่ได้เตรียมมาติห้วย
เออบ่ได้เตรียมมาแล้วก็
อย่าลืมเด้อเมื่อใดเข้าบริษัท
ก็ว่าแต่
เมื่อใดเข้าบริษัทอย่าลืมเด้อ
อัน เออเดี๋ยวอีกมือสองมือเอ่ยสิเข้าไปเดี๋ยวเอ่ยเอาแม่มาให้อยู่นี่
เออ เอามาอีกสี่กล่องคือเรา
อ่าจ้าจ้าดีดี
เออผมจะกินต่อเนื่องกันให้มันหายขาขาดไปเลย
เจ้ากินอันเช้า สองเม็ดแลงสองเม็ดเด้อมือเดือนหนึ่งมันสี่กล่องอ่ะน่ะเจ้าต้องกินอัดเข้าไปใหม่ๆน่ะเจ้าต้องกินอัดก็
แมน แมนแมน ครับครับผมก็กินมาแบบนั้นล่ะเออ
ต้องอัดเขาก่อนเพราะว่าถ้าให้มันดีขึ้นสักสองสามเดือนแล้วเจ้าค่อยลดลดลงมา
ครับ ครับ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 
เอออัดไปเลยเดือนละสี่กล่องสี่กล่องเนี่ย
เออ
มันสิได้ผลเร็วขึ้นนะเฮากินหน่อยน่ะมันบ่พอเพียงพอมันบ่มันสิแบบ
ครับ ครับครับ
มันสิไปรักษาดวงตาเฮาเนี่ย
ครับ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 
มันสิได้ลดลงเรื่อยๆมันสิได้หายไว
ครับ ครับ อืม
แล้วมันพันพ่อสามประมาณสามเดือนแล้วจะค่อยลดลดลงมา
เออ
ไปเรื่อยๆจ้ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฝ้าไปธุระได้มาแวะหน่อยเดียว
อย่าลืมด้วยแหละ อย่าลืมกันสี่กล่องเออครับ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 
เอ้ยบ่ลืมดอกเดี๋ยว เออ
ครับ
เออเดี๋ยวแพ้กันเด้อพี่มีคนนั่งฐานในรถ
ครับครับ ครับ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 สวัสดีครับครับสวัสดีครับครับครับ
จ้ะ เอาสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า อ่าขอบคุณหลายๆแนะนำคนอื่นได้ได้ล่ะ
ครับผม
เออมีลูกค้าก็แนะนำคนแน่กินดีคอนแทคน่ะ
ครับครับ ครับครับครับ
ดี
ครับ
จ้า
ครับ
จ้า
ดีคอนแทค อาหารเสริมสำหรับดวงตา